ครับก็สวัสดีครับ ก็วันนี้ก็จะมาส่งการบ้านครั้งที่หนึ่งนะครับ ก็ ข้อแรกครับก็จะเป็นการอธิบาย ไอ ซี ต่างๆครับเริ่มจาก ไอ ซี ตัวแรกครับ ก็จะเป็น เจ็ดสี่ แอล เอส ศูนย์ห้า นะครับ ตัวนี้จะเป็น N เอ่อตัว Hex Inverter ครับ ก็คือจะเป็นตัว Inverter ที่มี หก ตัวนะครับใน หนึ่ง ไอ ซี นะครับ ก็ การทำงานก็คือใช้ในการกลับ กลับค่าครับ เช่น input เป็น หนึ่ง output ก็เป็น ศูนย์ นะครับ หรือว่า output เป็น ศูนย์ นะครับ input เป็น ศูนย์ นะครับ output ก็จะจะเป็น หนึ่ง นะครับ แต่ว่าในการใช้งานตรงนี้ครับ ก็ต้องจะต้องมีการต่อตัว pull up resistor ครับ เพื่อที่จะดึงให้ output สูงนะครับ ก็ตาม data sheet นะครับ ก็จะมีลักษณะอย่างนี้ครับ ก็จะมีตัว inverter หก ตัวครับ ใน หนึ่ง ชิป ก็ อันนี้ก็ truth table ก็ low เป็น high high เป็น low ครับ ก็ ต่อไปก็จะไปดูในตัว simulation นะครับ ก็จะเป็นตัวนี้ครับ ก็ high เป็น low ครับ low เป็น high แต่ว่าตัวนี้ต้องต่อ pull up resistor ครับ ที่จะเพื่อจะใช้งาน เจ้าตัว low เป็น high นะครับ ต่อไปนะครับ ตัวที่สองจะเป็นตัว เจ็ดสี่ แอล เอส หนึ่งสองห้า นะครับ หรือว่า three state buffer นะครับ ก็จะเป็น buffer ที่จะมี ตัวควบคุมสามขานะครับ สามารถให้ output ออกเป็น high หรือ low ก็ได้นะครับ หรือว่าจะเป็น high impedance ก็ได้นะครับ เมื่อมีการ disable แต่ก็จะมีขาควบคุมหนึ่งขาครับ ให้ output ออกมาหรือเปล่านะครับ ก็ถ้าขามัน enable นะครับ output ก็จะทำตาม input นะครับ แต่ถ้าเป็นขา disable ครับ output ก็จะอยู่ในภาวะ high impedance นะครับ ก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้ครับ ตัวนี้ ตัวถ้าเป็นตัว ไอ ซี ก็จะมีขาการใช้งานนี้ครับ ก็จะมี input หนึ่ง output หนึ่ง input สอง output สอง input สาม output สาม input สี่ output สี่ครับ แล้วแล้วก็จะมีที่เป็นขา enable ของแต่ละช่องครับ ก็จะมี สี่ ตัวที่ใช้งานได้นะครับ ต่อไปก็จะเป็นตัว simulation ครับ ก็จะเป็นตัวนี้ครับ three state buffer ก็ จะเห็นว่าอันนี้มัน enable low enable นะครับ enable low อ๋อขออภัยครับ active low ครับ แล้วก็ต้องให้มันเป็น low ก่อนนะครับ ก็จะเห็นว่า output ก็จะตาม input เลยนะครับ เปลี่ยนเป็นอะไรก็จะตามอย่างนั้นเลยครับ แต่ถ้าเรา ไม่ active มันนะครับ มันก็จะไปทำงานครับ ก็จะเป็น สำหรับตัวนี้ครับ ต่อไปก็จะเป็นตัว เจ็ดสี่ แอล เอส สองสี่สี่ นะครับ ก็จะเป็นตัวของ Three State Buffer Output นะครับ ก็จะมีลักษณะการใช้งานก็จะคล้ายๆกับเจ้าตัว หนึ่งสองห้า นะครับ แต่ จะมีจำนวนบิตการใช้งานมากกว่าครับ ตัวนี้ก็จะใช้งานได้ถึง แปด บิตเลยนะครับ ก็ ลักษณะการทำงานก็คล้ายๆกับตัวเมื่อกี้ครับ ก็จะไปดูกันนะครับ ตัวของ สองสี่สี่ ของสี่ก็จะเป็นตัวนี้ครับ ก็ มีขา enable อยู่ตรงนี้ครับ เป็น active low ครับ สมมุติ เป็น หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ อ๋อ เป็น หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ นะครับ ก็จะเป็น output จะออกตาม input เหมือนกันครับ สมมติเราเปลี่ยนก็เหมือนเช่นกันครับ แต่ถ้าสมมติเรา ไม่ enable มันก็ไม่ทำงานครับ เหมือนกับตัวเมื่อกี้เลยครับ นี่ก็จะเป็นตัวของ สองสี่สี่ ครับ ต่อมานะครับเป็นตัวของ เจ็ดสี่ แอล เอส สองสี่ห้า นะครับ ก็จะเป็น ตัวรับส่งข้อมูลได้สองทางครับ ก็จะมี channel ก็จะมีให้เลือกครับว่าจะเป็น A ไป B หรือว่าจะเป็น B ไป A ครับ โดยจะมีขา active ตรงนี้ครับ active low ครับ เป็นการส่งข้อมูลจาก B ไป A เป็น active high จะเป็นการส่งข้อมูลจาก A ไป B ครับ แล้วก็มีขา enable การใช้งาน ไอ ซี ตัวนี้ครับ ก็จะไปดูกันนะครับ ก็จาก Data Sheet นะครับ ก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ ในข้างใน ส่วนตัว Function Table ก็ มีความมีลักษณะ ที่ เหมือนกับที่อธิบายไปตอนต้นนะครับ ก็จะไปดู การ simulation นะครับ ตัวของ สองสี่ห้า ก็จะเป็นตัวนี้ครับ อันนี้ เป็นตัวส่งข้อมูลสองทางครับ อันนี้ผมเลือกเป็น Active High นะครับ จะเป็นการส่งข้อมูลจาก A ไป B นะครับ ก็คือข้อมูลจะโผล่ที่ตรงนี้ครับ แล้วก็อีกขา Enable ที่ Active Low ครับ เราก็ต้อง Enable เพื่อที่จะใช้งาน ไอ ซี ตัวนี้ครับ ก็จะเห็นว่า Output ก็จะเปลี่ยนแปลง ไปตาม Input นะครับ ต่อมาครับ ก็เป็น สองสี่ห้า เหมือนเดิมครับ แต่ว่าคราวนี้ เรามา Active Low ตัวนี้ครับ ก็จะเป็นการส่งข้อมูลจาก B ไป A นะครับ กลับกัน ก็จะเห็นว่า มันส่งข้อมูลได้สองทางครับ ไอ ซี ตัวนี้ นี่ครับ เปลี่ยนแปลงอะไรก็ output ก็จะเปลี่ยนแปลงครับ ก็คือ output input ใช้ได้สองฝั่งครับสำหรับ ไอ ซี ตัวนี้ ต่อไปเป็น เจ็ดสี่ แอล เอส สามเจ็ดสี่ นะครับ เป็นตัว D type flip flop จะเป็น flip flop แบบ eight trig แปด บิตนะครับ ใน Data Sheet ก็จะมีลักษณะแบบนี้ครับ ก็จะมี flip flop ต่อเรียงกัน จำนวน แปด บิตนะครับ ก็ตัวนี้ก็มักจะนำมาใช้ทำเป็น register นะครับ อันนี้ก็จะเป็น function table ครับ ก็จะมี output เป็น low นะครับ แล้วก็มีต้องมีการ enable ขานะครับ สาม สามเจ็ดสี่ ก็จะเป็นตัวนี้ครับ สามเจ็ดสี่ เป็น flip flop นะครับ มีการจำจดจำสถานะได้ครับ สมมติผมใส่ข้อมูลเป็น ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ นะครับ อันนี้ active low แล้วก็ clock ทำงานที่ขอบขาขึ้นครับ เราจะเปลี่ยนก็ทำงานที่ขอบขาขึ้นเช่นเดียวกันครับ นี่ แต่ถ้าเราไม่ active มันก็ใช้งานไม่ได้ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นใช้งานนิยมใช้งานเป็น register นะครับสำหรับตัว เจ็ดสี่ แอล เอส สามเจ็ดสี่ ครับ ต่อไปเป็น เจ็ดสี่ แอล เอส หนึ่งเก้าสาม ครับ จะเป็นตัว สี่ บิต up down แล้วก็ clear นะครับ ก็การทำงานก็เพิ่มค่าไปบวกหนึ่งนะครับ หรือว่าลดค่าไปหนึ่งนะครับ สามารถโหลดค่าเข้ามาได้หรือว่าเคลียร์ได้ครับ เอา output ก็จะมี คิว ศูนย์ ถึง คิว สาม นะครับ มีพวก carry out ที่สามารถใช้งานได้ครับ อันนี้ก็จะเป็น data sheet ก็จะมีพินตามนี้ครับ มีทั้งแบบ True Hole แล้วก็ เอ่อ เอส เอ็ม ดี ก็มีครับ ต่อไปก็จะเป็น simulation ของตัว หนึ่งเก้าสาม นะครับ หนึ่งเก้าสาม ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ก็ สมมติเป็น อันนี้ก็ได้ อันนี้จะทำงานที่ขอบขาลงนะครับ แล้วก็ up เมื่อกี้จากศูนย์ศูนย์ก็เป็นศูนย์ศูนย์หนึ่ง up ขึ้นไปอีกก็ ศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์ ศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่ง ศูนย์หนึ่งศูนย์ นี่ก็แล้วก็ต่อไปก็จะเป็น down ครับ แล้วก็สามารถ down ได้ ก็จะ down นี่ครับ กลับไปเป็นศูนย์ศูนย์ได้ครับ แล้วก็สมมุติ มันทำงานมาสักค่าหนึ่งครับ เราสามารถเคลียร์ได้ครับ โดยเคลียร์ก็จะทำงานที่ขอบขาลงเช่นเดียวกัน อันนี้ก็ค่ากลับไปเป็นศูนย์เหมือนเดิมครับ ไม่ว่าเราค่ามันจะเป็นเท่าไหร่ครับ แล้วก็กลับไปเป็นศูนย์ได้ แล้วก็ตัวนี้ก็จะแสดงสถานะของ overflow นั่นเองนะครับ ไอ ซี ตัวต่อไปครับก็จะเป็น เจ็ดสี่ แอล เอส หนึ่งสามเก้า นะครับ หรือว่า Dual two to four Decoder หรือว่า D Multiplexer นะครับ ก็ทำหน้าที่ในการแปลง address สอง บิตนะครับ ออกเป็น สี่ บิต output นะครับ ซึ่งจะสามารถ เลือกขาการใช้งานได้นะครับ ให้ output ออกมาเป็นเลขอะไร ก็อยู่ที่เรากำหนด input decoder นะครับ ก็จะต้องมีการ enable ก่อนใช้งานครับ มี input address สอง บิต ซึ่งถ้าเราใส่ค่าไปมันก็จะเลือก output หนึ่งในสี่นะครับ ว่าเราต้องการจะให้ ออกมาเป็นอะไรครับ แล้วก็ output ออกมาเป็น active low นะครับ ก็จะไปดู เจ็ดสี่ แอล เอส หนึ่งสามเก้า กันครับ ก็จะเป็น ตัวนี้นะครับ input สอง บิต output ออกมาเป็น สี่ บิต แล้วก็ enable enable low นะครับ อันนี้ก็เห็นว่าพอ output เอ่อ input เป็น ศูนย์ ศูนย์ นะครับ output ก็จะปรากฏที่ ศูนย์ y ศูนย์ นะครับ ต่อไปเป็นต่อเป็น ศูนย์ หนึ่ง ดู ศูนย์ หนึ่ง ก็จะ output ก็จะกดที่ตรงนี้ครับ y หนึ่ง address ศูนย์ หนึ่ง ต่อไป address หนึ่ง หนึ่ง ครับ อ๋อ address หนึ่ง ศูนย์ ครับ output ก็จะปรากฏที่ y สอง ครับ address หนึ่ง หนึ่ง output จะปรากฏที่ y สาม นะครับ ก็จะทำงานในลักษณะนี้นะครับ สำหรับตัว เจ็ดสี่ แอล เอส หนึ่งสามเก้า นี่ก็จะเป็น data sheet ของเขานะครับ ก็มี output ตามนี้ครับ อ๋อหนึ่งสามเก้าตารางนี้ครับ ก็เป็นอย่างที่สาธิตไป นะครับ ก็ output จะออกเป็น active low ต่อไปตัวหนึ่งก็จะเป็น เจ็ด ซี แอล เอส หนึ่งสามแปด นะครับ ก็จะเป็น สาม to แปด line decoder multiplexer ครับ ก็ลักษณะการทำงานก็จะมีของลักษณะคล้ายกันกับตัวเมื่อกี้นะครับ ก็จะแต่ว่าตัวนี้จะเป็น สาม input นะครับ สาม input address แปลงเป็น แปด output นะครับ ซึ่งก็ต้องเลือกใช้งานสัก หนึ่ง อันใน แปด นะครับ ก็คือ ศูนย์ถึงเจ็ด วาย ศูนย์ถึง วาย เจ็ด ก็แล้วแต่ว่าเราจะเลือก input address เป็นอะไรนะครับ อยากให้มันออกมาเป็นอะไร แล้วก็ต้อง enable ขาก่อนนะครับ ก่อนใช้งาน output ที่ออกมาเป็น enable เป็นเป็น low ครับ เหมือนกับตัวเมื่อกี้ครับ output ที่ไม่ได้เลือกจะเป็น high ก่อนจะไปดูกันนะครับ ตัว หนึ่งสามแปด ก็จะเป็นตัวนี้ครับ ลักษณะการทำงานลักษณะการทำงานคล้ายๆกับ หนึ่งสามเก้า ครับ แต่ว่ามีจำนวน output ที่มากกว่าที่จะสามารถใช้ได้นะครับ ก็ตัวนี้ก็มักจะใช้นำไปทำเป็นสัญญาณ chip select นะครับสำหรับเลือกเช่นการออกแบบ Memory นะครับ ก็ตัวนี้ก็นำไปใช้งานได้ดีนะครับ อันนี้สุดอันนี้เรา enable มี สาม ขาก็มี enable high หนึ่ง แล้วก็ enable low สอง ตัวครับ active low สอง ตัวครับ แล้วก็ไปลองดู อันนี้ ศูนย์ ศูนย์ ก็ output ออกที่ y ศูนย์ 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 หนึ่ง ก็ y หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ y สอง หนึ่ง ก็ y สาม เป็นต้นนะครับ แล้วก็ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ ก็ y สี่ y ห้า y หก y เจ็ด ก็ไล่ไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับ ก็จะเลือกขาใดขาหนึ่งนั่นเองนะครับ ก็เป็น data sheet นะครับ ต่อไปก็จะเป็นการบ้านข้อที่สองครับสำหรับการบ้านข้อที่สองครับ ก็จะเป็นการอธิบายสิ่งที่เรียนในสัปดาห์ที่แล้วครับ เกี่ยวกับตัว Memory แล้วก็ ซี พี ยู นะครับ ก็สำหรับ ซี พี ยู ครับ ก็ย่อมาจาก Central Processing Unit นะครับ ก็เป็นตัว Logic Circuit นะครับ ที่ออกแบบสำหรับการอ่านลำดับการทำงาน ที่ได้กำหนดไว้แล้วนะครับ ให้มีการปฏิบัติตาม ให้อุปกรณ์ต่างๆ ปฏิบัติตามนะครับ โดยมันจะประกอบด้วย ROM นะครับ หรือว่า Read Only Memory ก็คือเป็นหน่วยความจำโปรแกรมนะครับ ใช้การเก็บลำดับขั้นตอนการทำงาน ซี พี ยู และตัวต่อไปก็จะเป็น RAM นะครับ หรือว่า Random Access Memory นะครับ ก็จะเป็นหน่วยความจำข้อมูลนะครับ จะทำหน้าที่เป็นหน่วยความจำในการเก็บข้อมูลชั่วคราวครับ แล้วก็ใน ซี พี ยู เลยก็จะประกอบไปด้วย สาม เส้นหลักนะครับ ก็จะเป็นมีเส้นของ address bus นะครับ ใช้ในการส่ง address ไปที่ register ต่างๆ นะครับ ว่าจะให้ตัวไหนทำงานอะไรแบบนี้ ต่อไปก็จะเป็น data bus นะครับ ใช้ในการส่งข้อมูล แล้วก็ control bus นะครับ ก็คือจะเป็น bus bus ที่ใช้ส่งสัญญาณควบคุมไปยังอุปกรณ์ต่างๆครับ อันนี้มี ROM มี RAM แล้วก็มี I O ครับ หรือว่า peripheral ครับ ก็คือเป็นตัวที่ใช้ในการติดต่อกับอุปกรณ์ภายนอกครับ เช่นปุ่ม หรือว่าหน่วยความจำภายนอกนะครับ เป็นต้น โดยลำดับการทำงานครับ ก็จะมีขั้นตอนในการ fetch นะครับ ก็คือการดึงคำสั่งจากตัวโปรแกรม Memory ออกมานะครับ หนึ่งคำสั่งแล้วก็นำไปเก็บใน ซี พี ยู ครับ หลังจากนั้นก็จะนำมา execute ครับ คือการนำมาสร้างสัญญาณควบคุมต่างๆครับ เช่น data memory register I O unit ให้ทำตามคำสั่งนะครับ โดยก็จะมีต่อไปก็จะเป็น เอ แอล ยู ครับ ใน ซี พี ยู ก็จะประกอบด้วย เอ แอล ยู เช่นกันนะครับ ก็จะนำข้อมูลมาดำเนินการต่างๆครับ เช่นการบวกลบคูณหาร หรือว่าการดำเนินการทางตรรกศาสตร์ต่างๆครับ เช่นการ and or not กันนะครับ ต่อไปก็จะเป็นหน่วยความจำครับ อันนี้ยกตัวอย่างโครงสร้างของมันมา คือหน่วยความจำของตัว สี่คูณแปด บิต register ครับ ก็จะไปดูใน simulation กันนะครับ อันนี้ สี่คูณแปด บิต register ก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้ครับ โดยโครงสร้างมันนะครับ ก็จะประกอบไปด้วย อันนี้มีตัวข้อมูลที่เราจะใส่ไปนะครับ มี buffer ขนาด แปด บิต แล้วก็มี address นะครับ ที่ใช้ในการเลือก address ก็ใช้ ไอ ซี เจ็ดสี่ แอล เอส หนึ่งสามเก้า ครับ ในการเลือก address ตัวนี้ก็จะเป็น logic circuit นะครับ ในการเลือก register ต่างๆ ครับ ว่าเราต้องการที่จะเซฟข้อมูลไว้ใน register ไหนนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นส่วนแสดงผลนะครับ ก็เดี๋ยวจะสาธิตด้วยการส่งข้อมูล ศูนย์ หนึ่ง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  นะครับ ก็เริ่มจากการ enable buffer ก่อนนะครับ แล้วก็ทำการเลือก address ที่ต้องการครับ สมมติผมจะเลือก address ที่ ศูนย์ ศูนย์ ก็คือจะไปที่ register อาร์ ศูนย์ นะครับ เราจะ write ค่าไปที่ register อาร์ ศูนย์ จากนั้นเราก็ปิด buffer ก่อนนะครับ เพื่อที่การให้ข้อมูลมันไม่วิ่งชนกันนะครับ แล้วก็ลอง read ดู นี่นะครับ เรา read เรา read ที่ อาร์ ศูนย์ นะครับ ก็จะเห็นว่าข้อมูลที่จะอ่านได้ก็เหมือนกับข้อมูลตอนแรกครับ ที่เราได้เซฟไว้นะครับ ก็ ข้อ สอง ก็จบแค่นี้ครับ ต่อไปเป็นข้อ สาม นะครับ ก็จะเป็นการอธิบายโค้ด assembly ต่างๆ นะครับ โดยข้อที่ หนึ่ง นะครับ ก็จะเป็นการ move อาร์ สอง อาร์ สาม นะครับ โดย move อาร์ สอง อาร์ สาม ก็จะเป็นการ copy ข้อมูลจาก อาร์ สาม นะครับ เข้ามา อาร์ สอง นะครับ ก็คือค่าใน อาร์ สอง ก็จะถูกเขียนทับโดย อาร์ สาม ครับ แต่ อาร์ สาม ยังคงที่ครับ ไม่มีการเปลี่ยน ต่อไปเป็นการ move อาร์ หนึ่ง ด้วย ห้าสิบห้า เอช ก็คือจะเป็นการโหลดค่าคงที่ ห้าสิบ ห้าสิบห้า เอช เข้าไปใน อาร์ หนึ่ง ครับ หรือว่าเราเรียกว่า immediate load นะครับ immediate indirect load เข้า อาร์ หนึ่ง ลักษณะการทำงานนะครับ อาร์ หนึ่ง ก็จะมีค่า ห้าสิบห้า เอช ตามที่เราได้โหลดเข้าไปนะครับ ต่อไปข้อที่ สาม นะครับ จะเป็นการ move อาร์ หนึ่ง แล้วก็ มี ตัววงเล็บก้ามปูครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ h แล้วก็วงเล็บก้ามปูปิดนะครับ ซึ่งไอตัววงเล็บก้ามปูเนี่ยครับ จะเป็นการแสดงถึง address นะครับ มันไม่ได้เอา หนึ่ง สอง สาม สี่ h มาไว้ใน อาร์ หนึ่ง ครับ แต่ว่ามันจะไปที่ address ที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ h ก่อนนะครับ แล้วก็ไปอ่านค่าใน address นั้นนะครับ ว่ามันเป็นอะไรนะครับ สมมุติว่าเป็น ห้าสิบห้า h ก็ได้ครับ มันก็จะเอา ห้าสิบห้า h ใส่ใน อาร์ หนึ่ง เสร็จแล้ว add เอ่อ address เสร็จแล้วมันก็จะ อาร์ หนึ่ง ก็จะกลายเป็น ห้าสิบห้า h ตามที่ยกตัวอย่างมาเมื่อกี้ครับ ก็ จะ หลักการง่ายๆคือมันไปอ่านที่ address ที่กำหนดไว้นะครับ ต่อมาในทางกลับกันนะครับ จะเป็นการ move หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ h แล้วก็วงเล็บก้ามปูครับ แล้วก็ อาร์ หนึ่ง นะครับ จะเป็นการเอา ค่าใน อาร์ หนึ่ง นะครับ ไปที่ address หนึ่ง สอง สาม สี่ h นะครับ แล้วก็ข้อมูลเป็นอะไรก็จะไปถูกถูกไปเปลี่ยนในนั้นนะครับ ถูกเปลี่ยนที่ address นี้นะครับ address นี้ก็จะถูกแทนค่าด้วย อาร์ หนึ่ง ต่อไปเป็น increase อาร์ หนึ่ง นะครับ หรือว่า inc อาร์ หนึ่ง จะเป็นการเพิ่มค่า อาร์ หนึ่ง ขึ้น หนึ่ง ค่านะครับ เช่นจาก หนึ่ง เป็น สอง อาร์ หนึ่ง เป็น หนึ่ง พอ increase ก็เป็น สอง หรือ อาร์ หนึ่ง เป็น สอง increase ก็เป็น สาม เป็นต้นนะครับ แล้วก็หากมันเกิดค่าสูงสุดที่ตัวมันจะรับได้ครับ มันจะเกิด overflow ขึ้น นะครับ ต่อไป decrease นะครับ ก็ตรงกันข้ามกับ increase เลยครับ ก็จะเป็นการลดค่า อาร์ หนึ่ง ลงครับ สมมติเป็น ห้า decrease ก็เป็น สี่ สี่ เป็น สาม เป็นต้นนะครับ ก็มักจะใช้ในการนับถอยหลังนะครับ ถ้าค่าต่ำ สุดก็อาจจะเกิด underflow ขึ้นนะครับ ต่อไปเป็นการเคลียร์ครับ การเคลียร์ อาร์ หนึ่ง นะครับ ก็คือการล้างค่าใน อาร์ หนึ่ง ให้เป็นศูนย์ให้หมดเลยครับ เช่นสมมติ อาร์ หนึ่ง มี ห้าสิบห้า h แบบเมื่อกี้ครับ สมมติเราใช้คำสั่งเคลียร์ไป แล้วมาดูดูอีกทีนึงก็จะเป็นศูนย์เลยครับ ไม่ว่าจะเป็นค่าอะไรก็ตาม เคลียร์ไปก็เป็นศูนย์นะครับ หรือว่า คำสั่งนี้ครับ มีลักษณะการทำงานเหมือนกับการ move อาร์ หนึ่ง ด้วย ศูนย์ ศูนย์ h เลยครับ แต่ว่าตัวนี้ก็จะเปลือง Machine Cycle มากกว่านะครับ ถ้า ถ้าต้องการเคลียร์ก็จะใช้ตัวนี้ไปเลยนะครับ ก็ตัวนี้ก็ใช้ reset ค่า ต่อไปก็จะเป็นการบ้านข้อที่ สี่ นะครับ ก็จะเป็นการออกแบบ ตัว Memory นะครับ ก็จะสมมติ ซี พี ยู มาตัวหนึ่งนะครับ เช่น Atmega สองห้าหกศูนย์ นะครับ Address Bus นะครับ จะมี สิบหก บิตนะครับ ก็คือ ที่ เอ ศูนย์ ถึง เอ สิบห้า Data Bus นะครับ ก็จะมี แปด บิต ก็คือ ดี ศูนย์ ถึง ดี เจ็ด ในการส่งข้อมูลนะครับ เพียงแค่ ดี ศูนย์ ดี เจ็ด เท่านั้น ส่วน Memory ตามที่โจทย์กำหนดนะครับ ก็จะมี ROM แปด กิโลไบต์ สอง ตัวนะครับ รวมเป็น สิบหก ROM สิบหก กิโลไบต์ หนึ่ง ตัว แล้วก็ RAM แปด กิโลไบต์ สี่ ตัว เป็น สามสิบสอง บิตนะครับ รวมทั้งหมด ก็ได้เป็น หกสิบสี่ บิตนะครับ ก็จะเป็นระบบจัดเก็บข้อมูล หกสิบสี่ บิตนะครับ ต่อไปก็จะเป็นการออกแบบ Memory Map นะครับ ซึ่ง เราจะเลือกใช้สัญญาณที่จะนำมาทำเป็นสัญญาณ Chip Select นะครับ ก็จะเป็น ขา เอ สิบห้า เอ สิบสี่ และ เอ สิบสาม นะครับ แล้วก็จะแบ่งเป็นแบบนี้ครับ ก็คือ ที่ ROM แปด เค ตัวที่ หนึ่ง ก็คือ address อยู่ที่ ศูนย์ ศูนย์ ถึง หนึ่ง เอฟ เอฟ นะครับ แล้วก็จะ ไอตัว เอ สิบห้า เอ สิบสาม ก็จะเป็น ศูนย์ ศูนย์ นะครับ แล้วก็ตัวที่ สอง จะเป็น สอง ศูนย์ ถึง สาม เอฟ เอฟ นะครับ ก็จะมีขนาด แปด เค เช่นกันนะครับ ตัว เอ สิบห้า เอ สิบสาม ก็จะถูกกำหนดเป็น ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ครับ แล้วก็ตัวที่จะพิเศษหน่อยนะครับ ก็คือตัวของ ROM สิบหก เค นะครับ ROM สิบหก เค ครับ มันจะต้องแบ่ง แบ่งเป็น อ่า มันจะกินพื้นที่ อ่า สี่ศูนย์ศูนย์ ถึง ห้า เอฟ เอฟ แล้วก็ หกศูนย์ศูนย์ ถึง เจ็ด เอฟ เอฟ นะครับ ในตอนเลือก chip select นะครับ เราก็ต้องนำสองตัวนี้มา OR กันนะครับ เพื่อจะให้ ไม่ว่ามันจะไปตกที่ ศูนย์หนึ่งศูนย์ หรือว่า ศูนย์หนึ่งหนึ่ง นะครับ มันก็จะเลือก ROM สิบหก เค อยู่ดีนะครับ สองตัวนี้ ไม่ว่าจะเป็นตัวไหนนะครับ มันก็จะเลือกที่ ROM สิบหก เค แล้วก็จะสามารถใช้งานได้ ต่อมาก็จะเป็น ฝั่งฝั่งของแรมนะครับ ก็จะไล่ไปตามนี้ครับ แปดศูนย์ถึงเก้า เอฟ เอฟ เป็น หนึ่งศูนย์ศูนย์ เอ ศูนย์ศูนย์ ถึง บี เอฟ เอฟ เป็น หนึ่งศูนย์หนึ่ง ซี ศูนย์ศูนย์ ถึง ดี เอฟ เอฟ เป็น หนึ่งศูนย์ แล้วก็ อี ศูนย์ศูนย์ ถึง เอฟ เอฟ เป็น หนึ่งหนึ่ง นะครับ ซึ่งเราก็นำอันนี้มา map กับ ขา output ก็จะได้อันนี้นะครับ ซึ่งพอมามันเป็น วาย ศูนย์ วาย สี่ ครับแล้วก็มาเลือกตัว address decoder ครับ ซึ่งเราก็จะเลือกใช้ เจ็ดสี่ แอล เอส หนึ่งสามแปด นะครับ หรือว่า สาม ทู แปด decoder ครับ ก็คือมี output ที่เลือก chip select ได้ แปด ตัวพอดีนะครับ กับที่เราเลือก ก็คือ วาย ศูนย์ ถึง วาย เจ็ด ก็สามารถเลือกเอ่อ memory ที่เราต้องการใช้งานได้นะครับ ครบถ้วน ก็ตัวของ หนึ่งสามแปด ก็จะมี input สาม ตัว A B C แล้วก็ output แปด ตัวก็คือ วาย ศูนย์ วาย เจ็ด นะครับ ต่อไปก็ไปดูตัวของวงจรเนี่ยครับ ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ครับ นี่ครับ ก็จะเริ่มจากใส่ตัวสัญญาณควบคุมชิป แต่ตัวให้ครบถ้วนกันนะครับ ก็เริ่มจากต้องใส่ตัว chip select ก็คือมาจากตัว address decoder ตัวนี้ครับ ของ เจ็ดสี่ แอล เอส หนึ่งสามแปด ก็คือจากที่เรา mapping ไปเมื่อกี้ครับ ก็คือ วาย ศูนย์ วาย เจ็ด ตัว address decoder ครับ ก็ต้อง enable มันก่อนนะครับ active low สองขา high หนึ่งขานะครับ แล้วก็ input ก็มาจาก เอ สิบห้า เอ สิบสี่ เอ สิบสาม ของ address อ่า เอ ศูนย์ ถึง เอ สิบห้า ครับ แล้วก็เลือกใช้สามขานี้ เป็นตัวทำ chip select เสร็จแล้วในชิปแต่ตัวก็ต้องมีสัญญาณ read สัญญาณ write ครับ อย่างเช่น ROM นะครับ ก็จะมีสัญญาณ read หนึ่งสัญญาณนะครับ ก็จะต้องมาจากตัว ซี พี ยู ครับ แต่ก็อันนี้ก็ต่อสัญญาณอื่นๆก็ต่อให้ครบถ้วนนะครับ แต่ในส่วนของแรมนะครับ แรมสี่ตัวนะครับ แรม แปด เค ไบต์ สี่ตัวครับ ซึ่งแรมก็จะมีสองสัญญาณนะครับ ก็คือสัญญาณ write กับสัญญาณ read นะครับ ก็ต้องต่อให้ครบทุกตัวนะครับ ซึ่งสัญญาณ write สัญญาณ read ก็มาจาก ซี พี ยู เช่นเดียวกันครับ ว่าจะสั่งให้มัน read หรือมัน write ตอนไหนนะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายก็จะเป็น ROM สิบหก เค ไบต์นะครับ ก็จะตัวนี้จะใช้สองขานะครับ ก็คือขา chip select วาย สอง แล้วก็ chip select วาย สาม นะครับนำมา OR กันนะครับ ก็จะต้องเป็น ศูนย์ ศูนย์ หรือว่า ศูนย์ หนึ่ง นะครับเมื่อตัวตัวหนึ่งทำงานนะครับ มันก็จะสั่งให้ตัวนี้ทำงานนะครับ แล้วก็ข้อมูลนะครับ Data ที่เข้าครับก็คือ จากขาจาก ซี พี ยู ครับ อันนี้จะเป็น ศูนย์ สิบห้า ครับ แต่ว่าอันนี้ก็จะใช้ ศูนย์ สิบสอง ครับ แล้วก็ต่อตรงเข้ามา ต่อตรงเข้ามา คราวนี้ ก็จะสามารถเลือก เป็นการติดต่อ กับ หน่วยความจำภายนอกได้แล้วครับ ว่าเราจะเลือก ติดต่อจากอันไหนแล้วก็ มากำหนดที่ address ตรงนี้นะครับ ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ